คันแม่นเจ้าได้ขี่ช้างกั้งคันห่มเป็นพญาเพิ่นว่า อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนกล้า คันได้เป็นหัวหน้านายคนอย่ามาดใหญ่พี่น้องเอ้ย คันได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมก้อยขี้กะปอมซาแล้ว อ่าสวัสดีครับผม วันนี้บ่าวญ้อกับ มาพบปะพี่น้องอีกแล้วครับ ได้ยินข่าวเพิ่นว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินด้านหลังบ้านพี่น้อง เอาไปตามเบิ่งก่อนนะหัวหน้าเพิ่นเฮ็ดแนวกินเนาะหัวหน้าต้อยเฮานี่ เอาสวัสดีครับหัวหน้า
ครับสวัสดีครับ
โอ้ได้หยังกินเนาะครับมื้อนี้
โอ้ยเลยนกเจ้า
โอ้นกเจ้านะ
เขารอบเขา หง ดักปลา
อืม
ก็เลยนั่น
โอ้นกเจ้าอันบินเจเจนี่เขาร้องทำเพลงกันเนาะ
เออนี่นกเจ้า
อันเดียวกันเหรอเนาะ
เจ้านกเจ้าเฮือนกนั่นล่ะ
โอ้ยพุ่นน่ะ จักตัวละปลานี่
สองสามตัวนี่ละ
โอ้
ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่
น้ำให้น้ำนาเฮานี่แหละเนาะ
อืม ย่ำเกี่ยวเขาเลยย่ำนี่
อืม
ว่าฉันละ
แต่มันน้ำมันเนาะ
โอ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
เฮ้ย
พุ่นน่ะเบิ่งดูมันบ่มัน
ปาดโทษไปเบิ่งทางนี้กับพี่น้อง
มันนกนั่น
<laughs> โอ้ยพิลึกพิลึกพี่น้องเลย
มึงมันก่อน
นั่นแหมแมงวันก็ขนาดตะกวบไปก็อยู่
บ่ได้
เนื้อต้องกินครับนี่
ลาบแล้ว
ลาบนกเจ้าเนาะ
ลาบนกเจ้าไม่ลาบแล้ว
ปลา บ่แม่นลาบแล้วเนาะ
เนาะ
อืมครัวเขาก็อยากฮกได้จักหน่อยเนาะเอาก็ย่ามัน
โอ้หกอย่างพวกใส่สูตรไม่ได้สิ้นละ
<laughs> โอ้ได้ยินข่าวว่าเอาปีมาเสิร์ฟพร้อมป่ะปะ
หัวไอ้พุ่นน่ะ
ปีปีก็ปี
เจ้าบ้านเนี่ยนี่เจ้าบ้านเนี่ยตัวเนี้ยเจ้าบ้านนี่
<laughs> นกเจ้าเจ้าบ้านเอาตัวนี้
นี่เจ้าบ้าน
อ่ะ
เอามาจะก่อนคุณ
เอามาเบิ่งดูหั่น
เนี่ยมึงดูพี่น้องเอ้ยนกเจ้าตัวนี้
เออ <laughs> โอ้อ้วนขนาดตัวนี้เนาะ
อืม
อ่ะ มันหลายกว่านกสอปะ
เออ มันก็อยากว่าอยู่แหละ
<laughs> นก นกสามตัวนี่บ่สู้กันปีหัวเดียวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้
เออนกเจ้าบ้านนี่แหละ
<laughs> เอาจะคอยติดตามเนาะ
ครับ
อ้าวบัดนี้
เอาเห็ดคั่วก่อน
อืม
คั่วก่อนพี่น้องเลย
จะคอยติดตามตอนต่อไป
เออ แซ่บแซ่บแล้วมื้อนี้ได้แซ่บแน่นอนน่ะ
อืม
จังนี้ก็ได้แซ่บแล้วมื้อนี้
เอาคอยติดตามครับ ทุบก่อนเหรอปลา
ทุบแล้วเขาฟักไง
อ๋อกระดูกเนาะ
เออกระดูกมัน เขาทุบทุบทุบดู นั่นแล้วก็สบายฟักไว้แล้วฟัก สบาย กระดูกมันมันแข็งแข็ง ทุบไปแข็งแข็ง เราฟักสบาย
เริ่มฟักแล้วพี่น้องบัดนี้ฟักแล้ว กระดูกกระเดี่ยวเนี่ยพันก็ต้มสูตรน้ำอ่ะปลา
เออ กระดูกตัวเดียวมันใหญ่ก็เอาออก
โอ้
ต้ม
มันแข็งเนาะ
ตัวน้อยก็ สะทุบทุบทุบแล้วก็ ฟัก
อืม
แหลก
ว่าได้การเลยเซฟมีผ้าพันคอพาดคอไว้เซฟเหี่ยแล้ว
อืม
สมบูรณ์แบบเลยเนาะ
อืม อืม
<laughs> เราจะคอยติดตามตอน อันนั้นพุ่นแหละเนาะไปพัดไปนั่นเนาะปลา
ฮะ พอละช่วงสิปรุงพอละ
เออ เอ้ามันจะจะพิลึกพิลามจะซอยยังครับนี่
ซอยปี
นะปะ
ซอยนกนกนกเจ้าบ้าน
อืม
ซอยนกเจ้าบ้านก่อน
โอ้มือซอยเก้าดินี่เนาะ โอ้โหยะสูโอ้พิลึกแท้พี่น้อง
น้องเอารถ
<laughs> เล็บมือออกน้ำเลย เจ้าล่ะเล็บมือออกน้ำเนาะ
เสื่องไว้เราเสื่องไว้เราเสื่องเสื่องไว้เรา
เสียงแล้ว เออ
มึงวิธีรุ่นนี้
ล้างล้างระบบมือหัน
โอ้
ฮะ
คนสวนเลยไม่มีปัญหาดอก
เออบ่ได้จับได้บายแต่เนาะ
อืม
<laughs> คักคักคักหัวหน้าก็ได้ แซ่นแม่ตีอีกบัดนี้ป่ะ
ใส่น้ำบักนาวบ่ให้มันดำ
นี่
อืม ขาวอะไร
เออมันมันเฮาซอยมันแช่น้ำล้างน้ำปกติมันสีดำไหมเนาะสีเละ
ดำก็บ่บ่แช่น้ำบักนาว
อืม
ปาดใส่กับสุ่มโอ้ตายตาย
ยุงก็ไล่ขนาดเนาะ
ยุ่งหลายพี่น้องเลย
อืมอืม
เอาละสำเนียงนกเจ้าบ้านก็ได้
<laughs> นกเจ้าบ้านน่ะนี่
อืม
เอาเดี๋ยวให้ก็ไว้กลับก็ได้
กลับแซ่ก่อนล้างน้ำบักน้ำบักนาวก่อน
อืม โอ้ยตายยุงเอาเดี๋ยวจังเบิ่งกันตอน้พัดพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ ย บ่ต้องไปห่วงเลยเรื่อง ยุ่งเนี่ยมันก็แบบเบียดเบียน ซึ่งกันและกันอยู่นี่
เอาไปเบิ่งตอนพัดเนาะป้าเนาะ
ครับเอาเอาไว้จังหน่อยเอาไว้จังหน่อย
พัดอ๋อ อยู่ได้อันแม่เตยบัดนี้หัวหน้า แม่เตยกันนี่
นกบ้านนกบ้านอัน
อันนี้นกบ้านเอา
นกอีเล่
นกบ้านเนาะ
อืม
กิน อันนกบ้านซะก่อนจังมากินนกป่า
ไก่ตะเกิน
<laughs>
จำเกียว
คราวเดียวนี่เนาะไป
อืม
ไปคราวเดียวเสื้อแฮวบึดเดียวนึง พอห้านาที
มันมีเจียวจำจำเกียวนี่ จำเกียวเพชรโอเคนั่นละ
เออ
อืม
เอา จัดจัด เอ้า พัดเอาปลาใช้ระบบพัดเล้ยเนาะ
โอ มัน เฮาแบบว่าเฮาเกี่ยวกระเทียมเนี่ยเฮ็ดลาบแบบว่าเกี่ยวกระเทียมแล้วมัน เกี่ยวกระเทียม เหลืองหอมเหลืองแล้วก็เอานี่ผัดลงใส่มันสิดับข้าวดับอิหยังเลยวัดกระเทียมน้ำมันนี่
อืม อืม อันนั้นเพิ่นไปเตะอีกบัดนี้ทางคุณ
ต้มนะครับนั่นต้มเนี่ย
โอ้เบิ่งนะพี่ก่อนเด้อ
ต้มอันนั้นมันหั่น
ต้มมันอันเครื่อง
ครับ
อันตีนเท้ามันนี่เนาะ
จักละหลายๆอย่างอยู่ดอกต้มไว้สด
อืมพอได้สดเนาะ
ครับเดี๋ยวสดพอเดี๋ยวสด
ได้การได้การป้า
อืม
คราวเดียวบัดนี้
เนี่ยผู้เดียวแล้วนี่ก็สุกแล้วครับเนี่ยเอาปล่อยมันเย็นจังไรก็
ใส่เครื่องปรุง
จังปรุงบัดนี้ครับ
เอ่อสมาชิกมาพร้อมแล้วเนาะ
ครับ
เจ้าของนกเจ้าพังก็มาแล้ว เจ้าของนกเจ้าก็มาแล้ว
มามามาแล้วถามเบื้องตอนปรุงแล้วพี่น้องไอ้บ้านนี่
เอา
อันนี้มึงชิมอันนี้ก่อนชิมต้มก่อนพี่น้องปรุงต้มก่อน อืม กัน
เอาเดี๋ยวลูกค้าก็มาพอดีหัวหน้า
เอาไปไป
เดี๋ยวจัง เดี๋ยวจังกันมาว่ากันอีกเนาะตอนปรุงเนาะ
ครับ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 
อ่าตอนนี้กำลังรอ ลาบนกอยู่เด้ตอนนี้ รอลาบนกรอลาบนก กำลังกำลัง
มือมันก้าวไปแล้วบ่
แกเมื่อยยามแรงเนาะ เอา ปรุงแล้วปะ
ยังยัง เอาปีใส่ซื้อ
เออ
ให้มันเข้ากันไว้
ซอยหอมซอยเตยก่อนเนาะ
ครับ ซอยหอมก่อน
อ้าโทษมันได้ได้ปะเนี่ยปะ
ไว้ หลายเติบได้อยู่ว่าบ่หลายเลย
สามตัวเนาะ นกเจ้าเนาะบินเจเจนี่เพิ่นว่า อ่าปรุงแล้วพี่น้องบ้านนี่
ละ
ปรุงแล้วปรุงแล้วปรุงแล้ว
ไว้
ว้า หอมพะยังบ่ซอยอยู่
เออ
ซอยซอยพึกซะเลยเนาะมันจังคักมาป่ะเนาะ
ใส่ ซอยฝึกใส่รถ
เออบ่ต้องเอาไว้เฮิง
ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย
มัน คำเฮาซอยไว้โดนมันมันคลายเครื่อง
ปรุงธรรมดาเฮาเนี่ยแหละครับ
อืม
เมื่อพัดแล้วก็ อันเฮาใส่ปีจังน้อยมันเพื่อเพิ่มขึ้นจังน้อยฮะเนี่ยใส่ปีแล้วก็ซ้ำบ่ใส่นั่นแหละ
ปีเสื้อน้อยเดียวนึงครึ่งครึ่งหัวพี่น้องยังเหลืออยู่เด้ปีกันเลยนี่ดิ
ใส่ปีจังน้อยอืม เออ
นี่ยังเหลืออยู่
เออใส่หน่อยเดียวเนื้อมันหลายแหละ
เป็นแล้ว
แล้วก็ปรุงธรรมดาเฮาเนี่ยใส่บักพริกใส่ข้าวคั่วน้ำปลาผงชูรสธรรมดาเฮานี่แหละพี่น้อง
ข้าวคั่วเขามีอยู่บ่ล่ะ
จังหวะมึงก่อน คิดก่อนพี่น้อง
เออทุบเตอร์ เป็นเป็น
เดี๋ยวก็เลยใครครัว
บ่ทำบ่ว่าหรอกเป็นเมื่อไหร่พ่อ
บ่มีเลย
กินได้เนี่ยแก
หัวเฮามีบ่ล่ะ
นะ
อย่ามีเด้อพี่น้อง
เขาจะแย่งกันตะกมวลต้มเตือน สุดุกทุเรียน แค่ไป
มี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 เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เตือนเที่ยง
ใส่ ชิมก่อนพี่น้อง
อันนั้น
เสื้อมันห่ออยู่ระยะเด้อ
อืม
ว่าต้องเฮ็ดไปจานเลย
อืมอย่างไร
ลูกค้ามาพอดีป้าเป็นลูกค้ามาพอดี
งัดแตกออก
เป็นศิลปะ
เดี๋ยวใส่หอมมันก็แล้วเลย
เออ ทางไหนต้มหอมเรียบร้อยแล้วเนาะปิดแก๊สแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วต้มกันไร เรียบร้อยหมดละแข็งแล้วเรียบร้อยเลย
เอาโอเคแล้วละป้าป่ะนี่ โอ้แนวกลับพักกลับก็เยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยพี่ เสิร์ฟพี่น้องพักกลับเนาะ
บอกว่าน่าจะใส่หอมใส่แล้วเนี่ยเราใส่นี่
ฮะ เส้นนี้เหรอ
เออแบ่งใส่นี่
โอ้แบ่งเส้นนี้
เออ
ไปแล้วปุ๊ก หมดแล้วละเด้นี่นะแล้วไงแล้วแล้วพันนี่หมดบัดนี่ <laughs> เดี๋ยวแล้วนี่ โอ้ข้างๆน้ำปลาเนาะ
กินไปไหนบัด มันหน่อยเลยนี่
มาแค่บ่มาอยู่หรอ
จัก
เดี๋ยวแกได้ทัน
มันแจกมันจะออกมาอาบน้ำแล้วยังคือมีซีรีส์อยู่ นั่นนะ บอกแล้วล่ะให้จะออกมาออกก็ออกละ
เออข้างๆครับพี่น้อง สูตรเด็ดสูตรเด็ดเนาะเอานี้เสิร์ฟพร้อมเนาะ พูดเสน่ห์เนาะ กินกับข้าวแรงนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีข้าวเหนียวย่างนี่ได้ป่าพันมีข้าวเหนียวมาพร้อมมื้อนี้
ผมยังห่อนๆพ่อหมดเลย
อืม บ่ธรรมดาเด้ลาบนกก็ได้ น้ำนี้มันขนาดน่ะนกเนาะ
โอ้ย
นกเจ้า อืม ไอ้ติ๊กก็ไปเลย โอ้ ก็
ไปก็สิบ่มาอีกบ่
บ่มาดอก บ่มันคือการกับค่ำมันไหนปะ มันแค่หกโมงสิบสามนาทีเลยนี่นะ มันยังไม่ได้ดึกเด้ มันมืดไว เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
เรียบร้อยแล้ว
อืมซิมแล้วก็แล้วแหละ
กะละมังนึงพอดี
อืม อืมคักขนาด เอาซิมซิมซิมไป
อืมได้ละเออ
ยอดเลยเหรอ
อืม จวดละ จวดละจวดละ
โอ้เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ้านนี่ฮะแต่ซ้ายซิมมึงดู ซิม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 เอาบ่วงมาแล้วเปาะ
บวงมาแนว
อ้า ข้าวก็มีเด้ แต่น้อยจะกินข้าว ก็ขนาดเลยผักกาดหินนี่เนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ ผักกาดแต่ก็เพิ่นเอิ้นผักกาดตัวดอ
ประกาศสดประกาศหิน
บ่แม่น บ่แม่นบ่ให้
กาดนอก
โอ้ผักกาดอันซ้อมนี่แหละนี่เนาะ
กัดดีนี่ บ่ขึ้นตัวนี้
เอาซิมโซด้วยปอซิมโซด้วย
ใจ โอ้โหโอ้โห
ไว้นับแล้วเลยนี่สามสี่คนนี่
อ๋อเป็นจังได
อืมครับครับครับ เยี่ยม
ยอดเนาะ
คนคนเมืองนี้บ่แล้ว
อืม
เออ
อย่างเวียก
ลาบนกบักหลายกะละมังนี้
แล้วก็โดนน้ำก็มี
อยู่ห้องบ่ไรเด้อ
คักขนาดคักขนาด
เป็ดดิบ
มันมันมันคือดึกน้ำยามนี่ตั้งที่นี้ หกโมง แบ่งมาให้พันแม่
ไม่มีเดียนมีดาว
แต่แกนน่ะฝากเมียพันนี่น่ะไปนะ
บ่มาเอา
เอาเอาบ่ลาบนก
เอาไปเถอะ
ไว้ผมบ่เอาสั้นหัว
บ่เอาบ่
ว่าคนบอกว่าเอาเอาเลยตอนนั้นกินเขาแล้ว
เมียเฮ็ดละง่ายแซ่บต้องกินแล้วเนาะ <laughs>
พอดีเลยเป็นเขาวะ
เอาไปเดี๋ยวสิเหลือบัดนี้สีมึงดู
มาพี่น้องเอ้ยบาดนี่ ขึ้นโต๊ะเลยบาดนี่เรียบร้อยหมดเลยนี่ซิมก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ซิมก่อน
สี่มือเนาะ
ลาบนี่
เจ้าของเฮ็ดเจ้าของว่าบ่แซ่บก็บ่เจ้าคนน่ะเว้าแหละเนาะ
พี่น้องเอ้ย
แม่นหรอคักขนาด
อืมพี่มึงต้มดู
อืม
มามาไปกันแล้วฮะ
มามามาแขก โอ้น้องแขกก็มาพอดีเลย
โอ้โห
นกนกนก
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาบาดนี่มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วกัน
เอา
ลาบ
ลงมือโลด
ลาบเนี่ยก็
ลำนก
ลาบนกนี่ละ
โอ้ เบิร์ดชื่อเต็มมันแล้ว
นกเจ้านกเจ้า
นกเจ้านกเจ้านี่ละ นกเจ้าบ้านเฮานี่ละ
อืม
เบิ่งเด้มันเป็นเจเจนี่เด้
อืม <laughs> เออกิน
มันเขารอบเขาไส้ไปแค่ไหน มันลาบตัว
บ่ได้ไปเฮ็ดแถวเฮ็ดแต่เอาเนาะมัน
เอาเปิดแล้วไหมเปิดแล้วไหม
เอาเอามามาพี่น้องมา
เล่นก็ได้เนี่ย
เอาซิมไงตาสายซิมแล้วบ่
โอ้บ่แม่นเนาะ
จิ้มแล้ว
ซิมแล้วเอาก็ลงมือเลยดิ
เอามา
อืม
เอาได้พี่น้องมาเชิญทุกทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
มาได้บาทนี่
โอ้สามเอี่ยวแล้ว
มาลงลงมือได้บาทเนี่ยมา มามาบาทนี่ นี่ก็ วันนี้สิเป็นเวลากินแล้วเด้อพี่น้องสิได้ปิดคลิปได้บาทนี่
กระโดดน้ำ
ปิดคลิป รอบหน้าพุ่นแล้วจังสิลงให้ใหม่อีกเอาเอาสำหรับ มื้อนี้ก็ขอปิด คลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดกระดิ่ง
ทีมงานบ่าวญ้อเฮานี่แหละเนาะ
ทีมงานบ่าวญ้อริมโขงเฮานี่ล่ะ
อืม
คือเก่าหั่นล่ะกดติดตามไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้ามีรายการดีๆก็สิมาลงให้เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง ครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับ
กดไลค์แล้วเนี่ย
ครับผม
แชะ